เอานมไหม เอานมไหม
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวท้องแตก กินอีกแล้ว
ไม่ถ่ายแบะๆแล้วได้เหรอ
ตะเอ
ให้มันยิ้มบ้างสิ
ตะเอ ตะเอ
สปาย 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 <laughs> มอง มองอย่างเดียว
อืม
สปาย
อืม
สปาย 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 สปาย
ตื่นตื่นไม่ต้องนอน เย้ย เอ้ยเอาอีกแล้วอาละวาดแล้ว อาละวาดแล้ว อาละวาดแล้ว
ที่ใส่มันไปไหนละปาย ที่ ฮะ เออ อยู่นี่
นั่นแหละ